สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวนวลกกอกนะคะ ตอนนี้สาวนวลก็อยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ ไปค่ะลุงพลออกมาคุยแล้วค่ะ ลุงพลมาคุยยามเย็นนะคะ ไปคุยกับลุงกันนะคะ วันนี้
บิดอยู่นั่นน่ะ บิดบิดไปบิดมา เราก็เป็นห่วงว่าสมองมันจะ
มาค่ะ
พูดไปก็ขำไปพูดไปก็ขำไปก็ฝนมันตกไงมันกลับบ้านไม่ได้มัน
กลับบ้านไม่ได้
สวดมนต์เสร็จต่างคนก็ต่างกลับบ้านไม่ได้เนาะ
เพราะวันนี้ลุงแจ่มใส
นั่งคุยฮา
อารมณ์ดีมากเลยค่ะ
มีบังหวาง
มีบังค่ะ ได้อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอผ่านเหรอ ไม่ต้องขอก็ได้ขนาดนั้น
วัน
ไม่จะมาเกาะที่ไทยบ้านนอก
อย่าไปเกาะอย่าไป
คุยกับลุงยามเย็นนะคะ วันนี้ลุง
ก็ไปด้วยกันมา
เอายังดู นี่ยังมีคนดูเป็นพันอีกบ่น่ะ ฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วยเด้อ ครับ นี่ไงมังกรก็บอกทำดีแทบตายสุดท้ายโดนนอกใจ ไปทำอะไรมา แหมมีจูบหน้าผากเลยนะน้องก็ทำแสดงว่าน้องก็ต้องไปอกหักมา แสดงแอบรักใครเปล่ามังกร
คุยกับลุงพลนะคะ ยามเย็นเนาะ
ลุง เอฟ ซี ถามว่าวันเกิดอยากกินข้าวเหนียวทุเรียนอยู่ไหม วันเกิดอยากกินข้าวเหนียวทุเรียนอยู่ไหม
ปีหน้านู่นนะบอก
ปีเนี้ยแหละ
สิบเจ็ด
ไว้ให้แล้วนะคะน้องรัก ทุเรียนจะหมดกำลังแขน
พลจะพลบังเดอร์ เอฟ ซี เลย
ตักบาตรนะอย่าถามพระนะคะพี่ดิดา
เมื่อไหร่จะขี้เหร่คนว่า
ไอ้คนนี้มันเป็นอะไร
นะคะเสียงหัวเราะ
ก็อยากจะบอกว่า วันนี้ก็ขี้เหร่นะ
กิเลนเนี่ย
พี่เลเนี่ย
กิเลนเนี่ยนี่แปลว่าหล่อนะภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ
แต่ญี่ปุ่นมาขี้เหร่
อืมกิเลน
เนี่ย ภาษาเกาหลีอะไร ภาษาเกาหลี
พูดยังไม่ทันขาด
ฮะ
พูดยังไม่ทันขาดสองคำเลยมาแล้ว
มาแล้วกำลังนินทาอยู่เลย
ใครมา ป้าสมณะเหรอ
กำลังว่าป้าสมรหน้าด้าน อายุเท่าไหร่แล้วนะปีนี้ คนดูเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ ตอนนี้มีอยู่สามสิบ
สามสิบคนก็ต้องบอกว่าสามพัน
อ๋อ
ยายสมอนนี่
สามพันคน
สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งหมื่นสองพันท่าน
แม่แม่
โอ้ยบอกไก่ลุง
เสียงขึ้นหน่อย
โอ้
เสียงขึ้นหน่อย
ไก่ลุงที่ไปอบ
ป้าสมรบอกขอบคุณสามพันท่านที่เข้ามาดูนะคะ
หนูไม่ใช่สามพันหนูบอกว่าสาม
ค่ะคลิปนี้สาวน้องก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ